ปุ๊บปุ๊บ จะบอก บึ้งบึ้ง โอเคครับ อุ้ยเขาไปฟาร์มอ่ะใช่ไหมนี่ที่ฟาร์มเนาะ วันไอ หืม เขารู้ว่าเราอยู่เหรอ อืม โอ้ตาช้ำทุกวันเลย อะไรอ่ะ
ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย Return fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยัง ในกระโปรงในกระเป๋าไม่ค่อยมีแบงค์พัน มีแต่ไอ้นั่นพาคุณมาได้เหมือนกันหมายถึงไมโครโฟนโว้โว้ I got microphone โว้โว้โว้ yeah
อืมอืมอืม เรายังไม่ได้ตอบเลยนะเขารู้เหรอว่าเราอยู่
เธอ ชอบแบบฝรั่งเหรอ นั่นแก้แค้นในทิวเว้ย
นี่คือ เออเรายังไม่ได้มาเล่นเลยอ่ะเนี้ยใช่ไหม คือแก๊งเราตอนนี้เอออืม แก๊ง ไมจีทำอะไรกันอยู่ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยไป ปึ๊บปึ๊บ เอ้าแล้วรถโลมาอยู่กับผมได้ไงเนี่ย อืม ไม่ลดครับสวัสดีครับขอบคุณของขวัญด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ อืม
อันไหนคือชิงช้า
อืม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  เอ้ยฮัลโหลครับ
พี่แจ้งมาเลยครับ
เฮ้ย
อ้าวพี่แจ๊คสวัสดีครับ
พี่แจ๊คเดียวพี่
ครับผม เห็นเจตตี้ไหมครับเจตตี้
พี่เจษพี่เจษยังไม่มาครับ
โอ้ครับผม ผม บอกครับฉีดยาหนะครับ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ไม่เอาเข็มเล็กเข็มใหญ่คะ
เอา เราเป็นเข็มเล็กก็ได้ครับ
นะคะ
เป็นหมอเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ได้อะไรบ้างครับเป็นหมอ
ได้ช่วยเหลือคน เรียบร้อยครับ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะชอบ
หมายถึงชอบหมอ
ใช่เอ้ย
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ชอบ
เดี๋ยวแฟนคุณจะว่าเอาไง
ครับ
ดีแล้วครับผมต้องรักแฟนคนเดียวใช่ไหม
ได้นะคะ
ต้องรักแฟนคนเดียวก็ดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าชอบได้ได้หลายคน แต่ว่ารักได้คนเดียวจริงไหม
ไม่ใช่ครับ
เอ้าก็ชอบพวก ดาราศิลปินไง
อ๋อ ชอบครับอย่างนั้นชอบ
ชอบเหมือนกันครับ
ดาราศิลปินเหรอคะ
<laughs> ชอบดูแสงไฟของสวนสนุกก็สวยดีนะครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับใช่
โอเคครับไม่รบกวนเวลาคุณหมอแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะโดนบ่น
อะไรครับ ขอบคุณครับครับเจอกันครับ
แล้วเจอกันนะครับผม ครับ ไอ้ผมฮะคุณทุบกระจกเลยเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่คุณเถื่อนนะคุณเป็นหมอจริงหรือเปล่าเนี่ยผมมันชักก็ไม่อยากเชื่อละ
เป็นหมอหมอไม่ได้เถื่อนครับ
โอเคครับผม ขอให้โชคดี
ครับ ครับ
อู้ขอบคุณก่อนนะครับเอ้ยขอบคุณหัวใจด้วยนะครับผมขอบคุณการกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณของขวัญ ฮ่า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  ขอบคุณครับ เพิ่งมาครับขออภัย พี่ๆที่เพิ่งมา
สภาพที่จะได้แต่งตัวเหมือนกันอะ
ยอมปะเนี่ย เขาสามแล้วนะ
อะไร
สวัสดีครับอันนี้คือแก๊งอะไรเหรอครับ
ใส่ ไม่มีแกงครับไม่มีแกงครับ
อยู่แก๊งผมไหมครับ
แกงอะไรครับ
เนี่ยครับแก๊งข้างหลังเนี่ยอ่ะลองอ่านชื่อครับ
อ๋อครับ ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหนายแก๊งเรากากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ผมมาเล่นแก๊งกันดิ
อ๋อไม่ได้กับแฟนเหรอครับ
อ่าเป็น
ใช่ไหมเนี่ย
เป็นชุมนุมนะครับเป็นชุมนุมชุมนุม
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่ไม่
ขอโทษที่แก๊งเรากากไป
เอาไม่กากครับ
เสีย
ไม่กากเลยไม่กากเลยไม่กาก
เฮีย
ไม่กากครับไม่กากไม่กากไม่กาก
ขอโทษครับ
ผมมาเล่นแก๊งเฉยๆครับ
โอโอเคครับผม แล้วเป็นประชาชนเหรอครับตอนนี้
ใช่ครับประชาชนครับ
หมดเลยเหรอครับสามคน
ใช่ครับ
นี่คือกลุ่มคุณเหรอ
ใช่ก็ตอนนี้มีแปดคนครับ
อ๋อเป็นครอบครัวเหรอครับ
ครับกำลังจะขึ้นครับ
อุ้ย
แล้วมากันแค่นี้ครับ
ดีแล้วครับอย่าคบเยอะเลยครับเพื่อนเยอะปวดหัวใช่ไหม
ใช่ไหมครับคุณเพื่อนเยอะเหรอครับเนี่ย
ไม่มีเพื่อนเลยครับไม่มีใครคบเลย
จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
แย่จัง ใช่ครับ อันนี้แฟนคุณเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืมโอโอเคครับผม อืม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  มีแฟนกันทำไมวะ ไม่เห็นจะ น่าอิจฉาตรงไหนเลย คนคุยยังพอทน บอกเป็นแฟนนี่พอเลย คือวันนี้ไม่มีใครมาแล้วไอ้จุกก็ไม่มาแล้วจุกมาไหม เดี๋ยวนะ คืออะไรอะ ซ่อมหรือยัง คะมาครับ เดี๋ยวจะกลับไปรันแกงแล้วนะครับผม ขอเวลาอีกสักหน่อย เดี๋ยวขออาจจะมีแบบชุดเฉพาะกิจนะครับกับค่ายม่วงเฉพาะเฉพาะการนะครับผม ชุดไปเยือนครับเขาเรียกว่าชุดไปเยือน เดี๋ยวผมจะเปิดเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะ ไม่ใช่สิเรา ต้องเรียกว่าอะไรนะ ผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากลีดนะครับผมแล้วผมจะรับแบบเต็มรูปแบบ ขอเวลาสัก อืม หลังกาชาสักอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับ อาจจะวันนั้นเลย อยากเล่น อืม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  เดี๋ยวขอดูสมาชิกคนนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีคน ยืนอยู่ที่บ้านหัวใจเราก็จะ โอเคน่าจะไปฟาร์มกันหมดแล้ว เออลูป ใช่ไหม